กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมาบประชันบน หมู่ที่ 5 ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
สวัสดีครับ ผมนายประโยชน์พึ่งเมือง ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมาบประชันบนหมู่ที่ 5 ตำบลโป่ง ยินดีต้อนรับครับ
ได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงจากกองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปีพ.ศ. 2567 จำนวนเงิน 8,000
บ้านมาบประชันบนหมู่ที่ 5 ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง ได้จัดพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านมาบประชันบน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของกระบวนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยมีหน่วยงานราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ประชาชนและนักเรียนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ซึ่งเป็นสิริมงคลแก่ชุมชนที่ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานในครั้งนี้ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน โดยหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมาบประชันบน ได้มีการบริหารจัดการด้านต่างๆ ดังนี้ การบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมาบประชันบน ด้านคณะกรรมการ โดยคณะกรรมการได้มีการประชุมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอำนวยเกตทองนะคะ วิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ครูคอค่ะ ดิฉันทำงานกองทุนแม่ในนามของกองทุนแม่ที่ว่าบำบัดยาเสพติดเราได้ทำการค้นหาผู้เสพ ในชุมชนของเราและชุมชนใกล้เคียงเพื่อมาบำบัดนะคะ ในนามของกองทุนแม่ได้สนับสนุนเรื่องอาหาร ดูแลลูกๆหลานๆในกองทุนแม่ของเราด้วย เท่าเทียมกันค่ะไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังทุกคนละอาบาบำบัดด้วยใจค่ะ
นอกจากนี้คณะกรรมการกองทุนแม่ยังได้ลงพื้นที่ในการให้กำลังใจ และมอบข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน ด้านการเงิน ได้มีการสมทบทุนศรัทธาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งปัญหาอื่นๆ รวมทั้งการช่วยเหลือความเดือดร้อนต่างๆในชุมชนเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ทุกข์ยาก การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน บ้านมาบประชันบนได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน เช่นกิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติดเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย รวมพลังประชาชนในการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดและเพื่อให้เด็กและเยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลโป่ง ครูขอขยายผล ยังได้ต่อยอดอาชีพให้แก่ผู้บำบัดยาเสพติด เช่นการทำยาดมการทำน้ำยาล้างจานการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อเป็นการสร้างอาชีพมีรายได้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้านเสริมสร้างความเข้มแข็ง บ้านมาบประชันบนเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก ด้วยคณะกรรมการมีความร่วมมือร่วมใจกันในการขับเคลื่อนงานกองทุนแม่เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงทำให้มีหน่วยงานเข้ามาศึกษาดูงานในหมู่บ้าน เช่น คณะศึกษาดูงานจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สอปสจ จังหวัดสระบุรี นายทหารนักพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และนอกจากนี้ทางคณะกรรมการกองทุนแม่ยังได้มีการสนับสนุนทุนต่อเติมบ้านครัวเรือนตกเกณฑ์จปท.เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในชุมชน มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อความสะอาดเรียบร้อยของพื้นที่และสร้างความสามัคคีของประชาชนในชุมชน จากการดำเนินงานด้านต่างๆมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ จึงทำให้บ้านมาบประชันบนได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบของจังหวัดชลบุรี
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมาบประชันบน